Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
ฮัลโหล นี่ฮาว สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency นะครับผม สำหรับเช้าวันที่ 23 เดือน 10 นะครับผม เวลาประมาณ 10 โมง 10 นะครับผม ที่ผมอัดอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เหมือนตลาดกำลังจะพักตัวหรือกลับตัวนะครับผม อย่างที่ผมได้บอกไว้ในคลิปเมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพตลาดกันก่อนนะครับ BTC อยู่ที่ 61,000 นะครับผม ลงมาประมาณ 3% Ethereum นะครับอยู่ที่ 4,000 ลงมาประมาณ 2.7% ADA นะครับผม ก็ยังมีตัวบวกเขียวๆปะปนกันไปนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูคลิปที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผม เป็นคลิปล่าสุดไปเปิดดูกันด้วยนะครับ ผมบอกว่าอะไรไปฟังกัน
นะครับผมในอนาคตนะครับ
ผมบอกว่าในอนาคต
ให้ระวังนะครับผมใครที่เปิดฟิวเจอร์นะครับผมเลเวลเลสูงๆนี่มันล้างพอร์ตได้แบบในพริบตานะครับผมข้อความ
เห็นไหมครับ ผมบอกว่าให้ระวังไว้นะครับผม เมื่อวานสดๆร้อนๆนะครับผม
มันยังคงไหลออกอยู่นะครับผม
แล้วเงินเมื่อวาน ไม่ใช่สิครับ bitcoin ก็ยังคงไหลออกครับผม มันเลยเกิดความผันผวนสูงนะครับผม
เนี่ยนะครับ
แล้วก็มาดูอีกนะครับ
ไปนะครับผม เขาได้บอกว่าเนี่ยครับ
อันนี้เป็นข้อมูล on chain ที่ผมหามาให้ดูนะครับผม ที่คุณ คนนี้นะครับผม เขาได้บอกไว้เมื่อ funding rate สูงนะครับผม แบบที่ผมได้ติ๊กไว้เนี่ย มันจะลงมาพักตัวหรือกลับตัวนะครับผม เสมอนะครับผม นั่นแหละครับ เป็นยังไงครับวันนี้
ของในตลาดก็มีน้อยเหมือนที่ผมได้ดูไว้ ตามภาพนี้นะครับผม
ทีนี้นะครับผม เรามาดูของวันนี้นะครับผม หนักกว่าเมื่อวานอีกนะครับผม <laughs> ของนี่มันจากตรงนี้นะครับผม มันลงมาตรงนี้นะครับ แล้วเห็นไหมครับเนี่ย แท่งนี้มันใครมันเอาไปครับเนี่ย โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ มัน กวนซะเหลือเกินนะครับผม จากเมื่อวาน ขนาดมันอยู่แค่ตรงนี้นะครับผม ของที่ดึงออกไปนะครับผม อันนี้มัน โอ้โห มันยังเอาไปอีกนะครับผม ผมอยากมีเงินเอาไปบ้างนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ของมันก็ยังคงไหลออกไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆระวังความผันผวนไว้ให้ดีนะครับผม นะครับ ใครที่เล่น spot ก็ไม่ต้องไปเครียดมากนะครับผม ใครที่ถือมานานแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสมากมาย ก็ทำตามแผนของตัวเองไป แต่ส่วนใครที่เล่น future นั่นเองนะครับผม ที่ผมบอกให้ระวังไว้นะครับผม โอเค ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนได้ตังค์นะครับ เนี่ยครับ funding rate จากเมื่อวานสูงๆ ก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับผม ถ้าดีๆผมอยากลงมาเห็นมันลงมาต่ำๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ Open Interest นะครับผมก็ยังคงสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเค แต่หรือมันอาจจะยังไม่อัปเดตผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีตังค์ซื้อนะครับ โอเค เราไปฟังการวิเคราะห์กราฟกันดีกว่าครับ อันนี้ผมขีดไว้นะครับ BTC นะครับผม ยึกยึกยืออยู่เลยนะครับ ผมบอกว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับผมจากคลิปที่แล้วไปเปิดฟังได้นะครับ บอกว่าถ้ามันยืนไหว มันก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้ ถ้าไม่ไหวให้ stop เราตรงนี้ อันนี้ก็ผมพูดไว้นานมากแล้วนะครับผม หรือถ้าใครซื้อต้นทุนต่ำๆก็อาจจะ stop ตรงนี้ อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้มันก็จะกลายเป็น วิ่ง หลุดลงมาแล้วนะครับผม ถ้าเป็นเทรนแบบนี้ มันก็อาจจะขึ้นไป test ตรงนี้ได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นกรณีใหม่ไปเลยครับผม ก็คือวิ่ง sideway ในกรอบใหญ่ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เพื่อมา test แนวต้านตรงนี้นะครับผม ที่ราคาประมาณ 67,000 นั่นแหละครับ ประมาณ แล้วก็จะได้มีการมา test แนวรับที่ประมาณ 56,000 แต่ผมก็ไม่อยากให้มันลงมานะครับผม เดี๋ยวจะผวากันไปหมดนะครับผม ใส่ก็เด้งมาชนเทรนที่ผมตีไว้เห็นไหมครับ มันกำลังโค้งกลับขึ้นไปนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะรับอยู่ได้แค่ไหนนะครับผมอันนี้นะครับ ให้ระวังความเสี่ยงกันด้วยนะครับผม แล้ว MACD ก็เหมือนกำลังจะตัดนะครับผม ความผันผวนก็ยังคงสูงอยู่แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อาจจะเป็นการใช้ในกรอบกว้างแบบนี้ก็ได้นะครับ กรอบที่กว้างขึ้นอย่างเงี้ยครับผม เอากรอบที่กว้างขึ้นแบบนี้นะครับผม อาจจะ sideway กว้างขึ้นแบบนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ใครจะตีครับผม แล้วแต่ใครจะวางแผนนะครับผม หรือจะเป็นแบบที่ผมได้วาดไว้ก็คือมันหลุดไปแล้วนั่นเองก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเองกันต่อเลยนะครับผม BTC ก็มีประมาณนี้นะครับผม อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว มันควรจะพักบ้างนะครับผม ก็ให้มันพักหน่อยนะครับ มาดูน้องหมาของเรานะครับผม น้องหมาก็ถือว่าไม่ได้ลงเยอะนะครับผม ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ยังโอเคนะครับผม ในแผนปกตินะครับ โอเคเลย ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เราไปดู Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยผมก็คิดไว้ยึกๆยือๆแล้วก็อันนี้เส้นอะไรเอ่ย น่าจะเป็น bearish divergence หรือเปล่านะครับ เราไปดู time frame อื่นดีกว่า ผมบอกว่า มันคงจะ sideway แบบนี้ ถ้ารับเนี่ยรับไม่อยู่ก็จะเด้งมา test แล้วก็มา test เส้นนี้ รับตรงนี้ไม่อยู่มา test เส้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็นจุดซื้อที่หลายๆคนแบบซื้อไว้นะครับผมตรงนี้ และส่วนตรงนี้น่าจะเป็น time frame week หรือเปล่าที่ divergent ใช่เลยครับ เนี่ยครับ ผมตีไว้นี่นะครับ RSI ควรจะยืนเหนือ 70 ให้ได้นะครับผม เพื่อให้ไม่เกิด bearish divergence ใน time frame week นะครับ จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนะครับผม และสิ่งที่มองเห็นใน short term ก็ Ethereum นะครับผม ผมขอลบออกแล้วกัน Ethereum ก็ได้วิ่งเป็นกรอบนะครับ แบบนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณว่าเขาวิ่ง test อยู่นะครับผมว่าจะผ่านจุดนี้ไปได้ไหมนะครับผม เบรกไปทางไหนนั่นเองนะครับผม เบรกไปทางนี้ก็เด้งขึ้นแบบนี้เพื่อ test ตรงนี้นะครับ เบรกลงก็ test แบบนี้ แค่นั้นเลยนะครับผมแผนมีแค่นี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้สำหรับ Ethereum นะครับผม โอเค แล้วผมก็มองเห็นการกลับตัวนะครับผม ผมคิดว่าอาจจะเกิด Hidden Bullish Divergence ขึ้นได้นะครับผมใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับผม ก็มีโอกาสที่ Ethereum จะกลับตัวในระยะสั้นนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู Fear and Greed Index นะครับผม ก็ยังอยู่ ก็ยังมีความโลภของตลาดอยู่นะครับผม ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับผม โอเค ก็นะครับผม สำหรับใครนะครับผม ที่ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็ช่วยกดให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวพิเศษนะครับผม ผมจะมีเหรียญนะครับผม เหรียญคริปโตเหรียญหนึ่งนะครับผม มาแจกนะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับผม ถ้าการกดติดตามของช่องผมนะครับผม ครบ 2,000 ผู้ติดตามนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแจกเหรียญนั้นนะครับผม เดี๋ยวถ้าใกล้ถึงผมจะมาเฉลยอีกทีนะครับผม ยังไงก็ถ้าใครอยากให้ฝากวิเคราะห์เหรียญไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้าไงถ้าวิเคราะห์ผิด วิเคราะห์ถูกโทษทีนะครับผม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม และที่สำคัญช่องผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับผม ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ